แค่จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาว
สวัสดีครับนักเรียนลุงก็เป็นตำรวจนะ ชื่อ ร้อยตำรวจเอก วิทูลวงศ์หรดีนะ แต่วันนี้ ลุงเนี่ยก็จะมาให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องสังคมหัวแข็งปฏิวัติความคิดใหม่คนไทยใส่หมวกไม่ว่านักเรียนจะเป็นคนขี่คนซ้อน นักเรียนก็ต้องสวมหมวกกันน็อกนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางไปใกล้ไปไกล ก็ต้องใส่หมวกกันน็อกทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าอุบัติเหตุเนี่ยเกิดได้ทุกเมื่อ อ้าวหนูคิดว่าการใส่หมวกกันน็อกเนี่ยมันมีความจำเป็นยังไงนะ
ช่วยลดอุบัติเหตุครับ
เป็นคำตอบที่ ดีมากเป็นเบสิกนะ และลุงก็ขอ เชิญชวนให้พวกเรานะใส่หมวกกันน็อก เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง แล้วก็อย่าลืมเอาไปบอก ครอบครัวเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นป้าน้าอาใครก็ตามเนี่ยให้เริ่มมาใส่หมวกกันน็อกกันนะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและครอบครัว
พ่อวันนี้ครูขอจัดกิจกรรมโรงเรียนหัวแข็งรณรงค์ให้ทุกคน มาสวมใส่หมวกกันน็อกพ่อต้องใส่หมวกกันน็อกนะ
โอ้จะมาส่งมาใส่อะไรกันหมวกกันน็อกอ่ะจะไปไหนก็ไปไป เฮ้ยหนูเอ็งมาทำอะไรบนถนนเนี่ยรู้ไหมรถกำลังมาเนี่ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ขอโทษครับขอโทษ
นั่นไงพ่อเพื่อนๆผู้ปกครองเขาใส่หมวกกันน็อกกันมากันเต็มเลย
ไปสนใจทำไมรีบๆเข้าโรงเรียนไปได้แล้วไป
ทำนะทำไมวันนี้เราถึงไม่ใส่หมวกกันน็อกมาโรงเรียนผู้ปกครองก็ไม่ใส่ นะครูก็ได้นำเสนอกิจกรรมนะโรงเรียนหัวแข็งไปแล้วนะเราต้องใส่นะครับ
บอกแล้วครับ แต่พ่อไม่ยอมใส่ พ่อบอกเป็นเรื่องไร้สาระครับ และพ่อก็ยังตะคอกใส่ผมด้วยครับ
ครูเห็นเธอนะหน้าตาเธอก็เศร้านะเธอน่าจะมีปัญหานะ งั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะเรา ก็เชิญผู้ปกครองมาพบครูนะเดี๋ยวครูจะคุยกับผู้ปกครองให้นะโอเคนะครับ โอเคครับ คุณพ่อครับนะตอนนี้โรงเรียนเราครับก็มีกิจกรรมนะครับโรงเรียนหัวแข็งก็คือเชิญชวนนะครับให้ทุกคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนเนี่ยนะสวมหมวกกันน็อกนะครับคือตัวน้องเองเนี่ยน้องก็อยากจะสวมนะครับนะแต่ก็ติดที่ว่าน้องนะคุณพ่อไม่ให้สวมประมาณนี้ครับก็คืออยากจะเชิญชวนนะครับให้คุณพ่อและก็น้องครับสวมหมวกกันน็อกเวลาขี่รถมาโรงเรียนหรือไปที่ต่างๆนะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปคิดดูก่อนนะครับพอดีว่าผมติดธุระครับ ครับสวัสดีครับคุณครู โหวันนี้มีแต่เรื่องง่วงง่วงโอ้โหไม่ไหวเลยนอนดีกว่า ลูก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  ลูกเฮ้ย ความฝันแล้วนี่มันเหมือนจริงมากเลย อ้าวได้เวลาไปรับลูกกันนี่หว่า ลูกค้ามาหาพ่อนี่พ่อมีอะไรจะบอกนี่เร็วนี่เร็ว
มีอะไรเหรอจ๊ะพ่อ
พวกเรามาเข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียนหัวแข็งกันเถอะลูก นี่หมวกกันน็อก
จริงเหรอครับพ่อ
จริงสิลูกงั้นเรามาใส่หมวกกันน็อกกันเถอะ
พวกเราหันมาใส่หมวกกันน็อกตามกิจกรรมโรงเรียนหัวแข็งสังคมหัวแข็งกันเถอะครับ เย้
หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้